Birthday Happy birthday
เมื่อวานวันเกิดน้องเราเองทุกคนท้องฟ้าแจ่มใสเหมาะกับการซักผ้าสุดๆ พอเฮาเนี่ยการอย่างแล้วแล้วเฮาก็จะออกไปซื้อเค้กข้างนอกตีเซนเฟสกันเด้อเจ้า แต่ก่อนที่เราจะได้ไปซื้อเค้กตัวเล็กก็ขอแวะขึ้นรถไฟสักหน่อย แต่กว่ารถไฟจะออกนั่งรอนั่งเล่นอยู่ในตู้รถไฟไป 40 นาทีจ้าไม่ยอมไปไหน เพราะเดี๋ยวไม่มีที่นั่ง มีความอดทนมากเนอะอยากเล่นก็ต้องได้เล่น พอน้องเล่นรถไฟเสร็จก็ถึงเวลาของการซื้อเค้กสักทีทุกคนวันนี้เรามาซื้อที่สเวนเซ่นนะ เพราะว่าอยากกินเป็นเค้กไอติม เราได้เป็นเค้กไอติมสตรอเบอรี่นะ เพราะมันดูน่ากินมาก และใช่จ้ะบ้านนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ไปไหนไปด้วยกันหมด ก็ให้เจ้าของวันเกิดมาซื้อเค้กเองเลยจ้า น้องบอกวันเกิดซื้อหวยสักหน่อย แต่อารมณ์ประมาณนี้ก็ไม่ต้องถามเนาะว่าถูกหรือไม่ถูกบ่ถูกรางวัลก็มาหาอย่างกินย่อมใจดีกว่า วันนี้เราจะทำเป็นชาบูกินกันที่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนทำการแช่เส้นหม่าล่าเอาไว้หั่นผักล้างผักเตรียมของออกจากตู้เย็น แต่เฮาก็ว่าจะออกไปกินข้าวตังนอกกันนั่นน่ะ แต่ว่าจำได้ก็ที่เฮาไปแมคโครกันเฮาซื้อของมานักขนาดเลยกุคน ถ้าบ่กินวันนี้ก็บ่ฮู้ว่าจะได้กินวันไหน ก็เลยเนี่ยชาบูกินกันที่บ้านเหีย ทุกคนดูสิ มีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย ต้องปะห้องจอกจอกขยะขนาดอะก็มันหิวอะเนาะ ก่อนกินชาบูก็ขอแวะกินขนมปังสักหน่อย แต่มันอร่อยไง อดใจไม่ไหวกินไปกินมาเกือบหมดกล่อง ถ้ามันหิวขนาดนี้ก็มาตั้งหม้อกัน นี่ทุกคนแอแนะนำซอสหม่าล่านี้อร่อยมาก คือแบบกินหมดไปหลายซองแล้ว นี่ก็คือเรากรองเม็ดหม่าล่าออกนะทุกคน เพราะว่าไม่ชอบความรู้สึกที่กัดกินใส่มันเลย น้องก็คือเตรียมทำน้ำจิ้มนะ ใส่น้ำจิ้มสุกี้ ผงหม่าล่า น้ำมันงา และเพิ่มน้ำซุปหม่าล่าเข้าไปอีกนิดหน่อย โคเลโคเลให้เข้ากันบอกเลย อร่อย เอาล่ะ ถึงเวลากินชาบูสักทีทุกคน ซึ่งแอ้ไม่รู้เลยว่าจะตัดต่อคลิปนี้เสร็จตอนกี่โมงแล้วได้ลงกี่โมง ไม่รู้ว่าทุกคนดูกันเมื่อไหร่ จะหิวตามเราหรือเปล่า เราไม่ได้กินยั่วทุกคนตอนดึกๆนะ แต่เราเพิ่งตัดเสร็จจริงๆ ฟองเต้าหู้อร่อยมาก ของชอบแอ้เลยทุกคน ใครชอบเหมือนเราบ้าง มีหม่าล่าก็ต้องมีฟองเต้าหู้เด้อ ขาดน้องไม่ได้นะ ฉันก็คือกินอย่างอร่อยอร่อยไม่สนใจใครแล้วนะ ตอนนั้นบอกเลยว่าหิวมาก ดูมาถึงตอนนี้จะบอกว่าถ้าใครหิวเราก็หิวเหมือนกัน ตัดไปท้องร้องไปจ้า มาม่าต้องมาแล้วแหละนะจุดๆนี้ เนี่ยเห็นไหมหิวจนไม่ปงไม่เป่า ลวกปากเป็นหนึ่งกุบน้องกุ้งเล่นฉันแล้ว ถึงเวลาที่รอคอยมาเป่าเค้กกัน
อ่ะเร็วอ่ะ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป็นไงล่ะ เจ้าของวันเกิดเราซื้อเค้กเอง จุดเทียนเอง แถมได้เป่าเค้กเป็นคนสุดท้ายด้วย เพราะว่าตัวดื้อของเราสองคนอยากเป่าเค้กด้วยจ้า ก็จุดเทียนไปเลยสิจ๊ะสามรอบ เป่ากันคนละรอบ <laughs> หื้อเจ้าของวันเกิดป้อนเค้กหื้อสักหน่อย สุขสันต์วันเกิดเด้อ ส่วนของขวัญวันเกิดตั๋วรอไปก่อนนะ เปิ้นสั่งไปแล้วมันยังบ่มา